นี่พี่น้องเห็นบ่ครับนี่แรงๆจังตี เพียไฟไล่แดงลงแล้วดิครับนี่ นะครับเป็นมันการแดงมันระยองหา ความต้านทานโรคมันก็สิต่างกันเนาะครับ เปรียบเทียบเบื้องแล้ว ความต้านทานโรคมันก็ ต่างกันหลายเนาะครับกับสายพันธุ์อื่นเนาะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไร่มันสำปะหลัง พี่น้องผู้ติดตามทุกท่านนะครับ เจอกันคลิปนี้กะ กับผมเช่นเคยนะครับไร่นาสตอรี่นะครับ มื้อนี้ก็สิเอา ขอเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งว่า ระหว่างมันสำปะหลัง สองสายพันธุ์นะครับแรงๆจังสี่พันธุ์ใดสิสิมีภูมิต้านทาน ดีกว่ากันเนาะครับ แปลงที่ พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือแปลงระยองหาการแดงเนาะครับ ระยองหาการแดง ก็มาเบิ่งกันเนาะครับว่า ความต้านทานของเพิ่นสิสิเก่งส่ำใดเนาะครับแรงๆจังซี่ฝนก็บ่ตกมากครับพี่น้องตกกะ บ่พอสิซุ่มสิเย็นย้อนหรอกครับเพราะว่าตกตกลิ้นล่ะพี่น้องตกหนาวเนาะครับ นี่ เอามาเบิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้อง ที่เห็นว่าเพิ่นแรงแล้วเพิ่น ใบเพิ่นเริ่มร่วงเริ่มโรยแล้วครับ โลนแล้วที่พี่น้องเห็นบ่นี่นะครับ ผมว่า สังเกตเบิ่งแล้ว มันระยองหานี่ผมว่าภูมิต้านทานเพิ่นจากอ่อนอยู่หรอกครับอ่อนต่อโรคอยู่เบิ่ง นี่ สังเกตเบิ่งดีๆ ใบร่วงโล้นแล้วก็ คือยัง สิมีแผลนะครับเป็นแผล ก็เกิดจากพวกเพี้ยไฟไล่แดงนั่นแหละพี่น้องนี่ จังสิเนาะครับ นี่ครับพี่น้องเห็นว่านี่ เพี้ยไฟไล่แดง มาดูดกินน้ำเลี้ยงชัดๆเลยเด้อครับพี่น้องชัดเลยนะครับ คือว่า ใบใหม่ใบกรอบของมันแล้วถ้าผลบ่มากก็คือสิร่วงสิโรยบางต้นถ้าบ่แข็งแรงอีหลีก็สิตายไปเลยเนาะครับ นี่ แปลงป่านนี้เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง อีกแปลงหนึ่งเป็นมันพวงเพชรเนาะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องแปลงพวงเพชรเนาะครับ ปลูกมือเดียวกันพี่น้องปลูกมือเดียวกันแปลงข้างกันเลยเนาะครับนี่ อันนี้แปลงที่ผมไทยเบิ้งวังหันเนาะครับระยองหาการแดง ทางนี้เป็นพวงเพชรเนาะครับปลูกมือเดียวกัน มาเบิ้งภูมิต้านทานต่างกันครับอยู่พี่น้องนี่ แปลงนี้ยังบ่ทันมี พวก เปียไฟไล่แดงมาลงเนาะครับยังซื่นๆอยู่ เบื้องต้นมันกะ ยอดยังสดชื่นดีอยู่บ่คือทางนี้เนาะครับทางนี้เห็นบ่พี่น้องโลนลงเนาะครับ ผมว่าภูมิต้านทานของพวงเพชรนี่ น่าจะดีสุดๆแล้วล่ะพี่น้องนะครับ เพราะว่า อาจจะมีส่วนหน่อยนะล่ะที่เป็นเนาะครับแต่ว่าส่วนมากผมก็บ่ค่อยเห็นมันเป็นเพราะปานใดนี่นะครับ มันยังออกยอดออก สดชื่นคือเก่าอยู่เนาะครับ อาจจะด้วยลักษณะพันธุ์ของเพิ่น อาจจะเป็นใบสีหนาเนาะครับใบหนาใบหนาใบใหญ่จังซี่ บัดนี้พวกเพลี้ยไฟไรแดงก็มาลงก็ก็อาจจะกินบ่ได้เนาะครับ ตามหลักการตามความคิดของผมเนาะครับ <laughs> ก็สิประมาณนี้แหละ ผมคิดว่ามันมันน่าจะเกี่ยวกันกับว่ามันเป็นต้นใบใหญ่ใบหนาแล้ว ภูมิต้านทานมันสิแข็งแรง แล้วก็ โรคแมลงก็สิกินบ่ได้น่ะนะประมาณนั้นนะครับ ส่วนพันธุ์อื่นๆก็ตามลำดับแหละครับ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องขอเปรียบเทียบมีส่ำนี้เนาะครับผม ผมสังเกตจากประสบการณ์จากแปลงของผมเองเนาะครับ ก็มาแชร์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้อง เพื่อพี่น้องเพื่อสิได้เป็นข้อตัดสินใจสำหรับพี่น้องที่สิเลือกปลูกมันเนาะเลือกสายพันธุ์มันเนาะครับ ค่ะก็บ่มีหยังหลายครับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง เอาคลิปสั้นๆเบิ่งง่ายๆเฮาเนาะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมคือเก่าครับผม สวัสดีครับ